นึ่งปลาครับ นึ่งปลา วันนี้จะนึ่งปลาครับ ผมใส่ผักกะหล่ำลงไป และก็ใส่ใบเตยลงไปก่อนนะครับผม เอารองข้างล่างก่อนอย่างนี้ครับ แล้วก็จะใส่ตะไคร้นะครับ ตามลงไปด้วยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ตะไคร้ครับ เดี๋ยวจะทุบหัวก่อนตะไคร้ครับ ใส่ตะไคร้ทุบก่อน ตะไคร้ก่อนเลย ตะไคร้ได้แล้วก็ตัด ใส่เยอะๆ เลยเครื่องเทศ ใส่เข้าไปให้มันหอมนะครับ ใส่ตะไคร้เสร็จเรียบร้อย ก็สิ่งที่ผมเตรียมไว้ก็คือแครอทนะครับ รองตรงนี้ สวยๆ แล้วก็ใส่ใบมะกรูดลงไปหน่อยหนึ่ง ใส่เลย อะไรที่มีประโยชน์ใส่เข้าไปนะครับ ปิดเตา นะครับ แล้วก็ใส่ปลา ปลานิลที่เตรียมไว้ซื้อมาเมื่อวานนะครับ เนี่ยนะครับ ใส่ปลา นึ่งไปสองชิ้น แค่นี้พอแล้วนะครับ เราก็จะรอสุกต่อไปครับผม เดี๋ยวเราก็จะปิดฝานะครับ เราก็จะมาเปิดแล้วครับผม ตอนนี้สุกแล้วนะครับ หอมน่าทานครับผม เนี่ยนะครับผม เป็นยังไงเล่านะครับผม หอมกรุ่นน่าทานครับ นึ่งปลาครับเช้านี้ครับ เดี๋ยวเราก็จะไปทานกันครับ